สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหลาของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนังสือ 5 เล่มที่วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่าทุกคนควรอ่านค่ะ พอได้ยินชื่อบัฟเฟตต์เนี่ยหลายคนอาจจะนึกถึงหนังสือแนวรวยเร็วเนาะแต่ชุดที่เราจะคุยกันวันนี้มันคนละเรื่องเลยค่ะ มันเหมือนเป็นชุดเครื่องมือที่สร้างแนวคิดให้รวยแบบยั่งยืน แล้วก็รวยอย่างเข้าใจ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการถอดรหัสวิธีคิดของนักลงทุนระดับตำนาน ผ่านหนังสือที่หล่อหลอมตัวตนของเขาขึ้นมาค่ะ
ใช่เลยครับ เหมือนเรากำลังจะเข้าไปดูพิมพ์เขียวทางความคิดของเขาเลย แล้วจะเห็นเลยนะครับว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคการเลือกหุ้นนะ แต่มันคือปรัชญา คือวินัยในการตัดสินใจ ซึ่งมันน่าทึ่งตรงที่ว่าเราเอาไปปรับใช้กับเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตได้ด้วย วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า แต่ละเล่มมันให้อะไรกับเราบ้าง แล้วพอรวมกัน 5 เล่ม มันสร้างสุดยอดนักลงทุนอย่างบัฟเฟตต์ขึ้นมาได้ยังไง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่เล่มแรกเลยดีกว่า ที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนศิลาฤกษ์ของทุกอย่างเลย The Intelligent Investor หรือนักลงทุนผู้ชาญฉลาด เขียนโดยเบนจามิน แกรแฮมค่ะ
อืม อาจารย์ของบัฟเฟตต์เลยนะครับคนนี้
ใช่ค่ะ เล่มนี้ถูกยกให้เป็นเหมือนคัมภีร์การลงทุนเน้นคุณค่าหรือ value investing บัฟเฟตต์บอกว่าเล่มนี้เปลี่ยนชีวิตเขาไปเลย ที่สำคัญคือมันไม่ได้สอนว่าเราต้องเป็นอัจฉริยะ IQ สูงๆ ถึงจะรวยได้นะคะ แต่สอนว่าสิ่งที่สำคัญกว่าคือกรอบความคิดที่ถูกต้อง แล้วก็การควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ค่ะ
คำว่ากรอบความคิดนี่คือหัวใจเลยครับ ในหนังสือเนี่ยเกรแฮมให้เสาหลักมา 3 ต้น ที่ค้ำจุนความคิดนี้ไว้ ข้อแรกที่ดังที่สุดเลยนะครับ ก็คือแนวคิดเรื่อง margin of safety
ส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย
ใช่ครับ หรือส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ถ้าเราประเมินว่าบ้านหลังหนึ่ง มีมูลค่าจริง ๆ 10 ล้านบาท margin of safety คือการที่เราจะพยายามซื้อมันในราคาแค่ 6 ถึง 7 ล้าน
อ๋อ
ส่วนต่าง 3-4 ล้านบาทนั่นแหละครับ คือเกราะป้องกันของเรา เผื่อเราประเมินผิด หรือเผื่อมีข่าวร้ายอะไรเข้ามา เกราะเนี้ยจะช่วยให้เราไม่เจ็บตัวหนักครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันไม่ใช่แค่การซื้อของถูก แต่เป็นการสร้างกันชนให้ความผิดพลาดของตัวเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นแน่ ๆ ในการลงทุน
ตรงประเด็นเลยครับ แล้วเสาหลักต้นที่ 2 คือการขีดเส้นแบ่งให้ชัดเลยนะ ระหว่างการลงทุนกับการเก็งกำไร คือเกรแฮมบอกว่าการลงทุนเนี่ยคือการวิเคราะห์ธุรกิจอย่างละเอียดจริง ๆ เหมือนเราจะซื้อกิจการนั้นเลย
อืม
แต่การเก็งกำไรคือการเดิมพันกับราคาในระยะสั้น ซึ่งเขาบอกว่ามันอันตรายมาก ถ้าเราคิดว่าเรากำลังลงทุน แต่จริง ๆ แล้วเรากำลังเก็งกำไรอยู่
และเสาหลักต้นสุดท้ายที่ส่วนตัวคิดว่าเปลี่ยนเกมเลย คือการมองหุ้นให้เป็นธุรกิจจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตัวย่อวิ่งวิ่งบนจอ
อันนี้คือหัวใจเลยครับ เกรแฮมแนะนำให้เราจินตนาการว่า มีหุ้นส่วนธุรกิจคนหนึ่งชื่อคุณตลาด หรือ Mr. Market
คุณตลาด
ใช่ครับ เขาเป็นคนอารมณ์แปรปรวนสุดๆ เลย บางวันก็อารมณ์ดีมาก มาเสนอซื้อหุ้นเราในราคาสูงลิ่วเลย แต่บางวันก็ซึมเศร้าอย่างหนัก มาเสนอขายหุ้นให้เราในราคาถูกเหมือนได้เปล่า
ค่ะ
หน้าที่ของเราในฐานะนักลงทุนผู้ชาญฉลาด ไม่ใช่การคล้อยตามอารมณ์ของเขานะครับ แต่คือการใช้ประโยชน์จากอารมณ์ของเขา วันไหนเขาซึมๆ มาเสนอขายของดีราคาถูก เราก็ซื้อ วันไหนเขาคึกเกินเบอร์มาให้ราคาสูงเกินจริง เราก็อาจจะพิจารณาขาย
พอฟังแบบนี้แล้วชัดเลยค่ะว่า The Intelligent Investor คือการวางรากฐานทางจิตวิทยาการลงทุนที่แข็งแกร่งมากจริง ๆ แต่ทีนี้มันมีหนังสืออีกเล่มจากผู้เขียนคนเดียวกันคือ Security Analysis คือถ้าเล่มแรกเป็นคัมภีร์ไปแล้วทำไมต้องมีเล่มที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกคะ มันมีอะไรที่เล่มแรกยังให้ไม่พอเหรอ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ถ้า The Intelligent Investor คือหนังสือปรัชญาที่บอกว่าเราควรคิดอย่างไร Security Analysis ก็คือคู่มือปฏิบัติการฉบับเข้มข้นเลยครับ ที่บอกว่าเราต้องทำอย่างไร
อ๋อ
มันคือเครื่องมือที่ทำให้เราหามูลค่าที่แท้จริงของบ้านในตัวอย่างเมื่อกี้นี้ได้แบบมีหลักการ ไม่ใช่การเดาสุ่ม เล่มนี้จะสอนให้เราเป็นเหมือนนักสืบทางการเงินเลยครับ
นักสืบทางการเงิน หมายถึงให้ดูงบการเงินที่มันลึกกว่าแค่กำไรขาดทุนหรอคะ
ลึกกว่านั้นเยอะครับ มันสอนให้เราวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของตัวเลขในงบต่างๆ เพื่อหาเบาะแสที่ซ่อนอยู่ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ บางบริษัทอาจจะโชว์กำไรในกระดาษสูงมากเลย แต่พอเราพลิกไปดูงบกระแสเงินสดกลับพบว่าบริษัทเก็บเงินจากลูกค้าไม่ได้เลย แบบนี้กำไรที่เห็นก็อาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาได้
อืม
หนังสือเล่มนี้สอนให้เรามองหาจุดที่ไม่ชอบมาพากลแบบนี้แหละครับ มันคือการแยกแยะว่าธุรกิจไหนแข็งแรงจริง กับธุรกิจที่แค่ดูสวยในระยะสั้น
โห ฟังดูแล้วต้องใช้พลังเยอะมากจริง ๆ ค่ะ แต่ก็พอจะเห็นภาพแล้วว่าทำไมบัฟเฟตถึงบอกว่ามันเป็นแผนที่การลงทุน เพราะมันให้เครื่องมือที่จับต้องได้ในการขุดหาสมบัติจริง
ใช่ครับ มันคือเครื่องมือที่เปลี่ยนความเชื่อ ให้กลายเป็นการวิเคราะห์ที่พิสูจน์ได้
พอเข้าใจหลักของแกรแฮมทั้งสองเล่มแล้ว เหมือนเรามีเครื่องมือวิเคราะห์เชิงปริมาณที่แข็งแกร่งมากเลยนะคะ แต่ก็น่าคิดว่าถ้ามีบริษัทสองแห่งที่ตัวเลขสวยเหมือนกันเป๊ะๆเลย เราจะเลือกบริษัทไหนดีล่ะคะ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ตัวเลขบอกเราไม่ได้ ซึ่งนี่ก็คือจุดที่หนังสือเล่มที่ 3 เข้ามามีบทบาทสำคัญใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ และนี่คือจุดที่แสดงถึงวิวัฒนาการทางความคิดของบัฟเฟตต์ด้วย หนังสือเล่มที่ 3 คือ Common Stocks and Uncommon Profits เขียนโดยฟิลิปฟิชเชอร์ ถ้าแกรแฮมคือบิดาแห่งการวิเคราะห์เชิงปริมาณ หรือ quantitative ฟิชเชอร์ก็คือปรมาจารย์ด้านเชิงคุณภาพ หรือ qualitative ครับ
อืม
บัฟเฟตต์เคยบอกว่าตัวเขาเองเป็นส่วนผสมของสองคนนี้ คือ 85%เป็นเกรแฮม และอีก 15%เป็นฟิชเชอร์ ซึ่ง 15%นี้สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ
แล้วมิติคุณภาพที่ฟิชเชอร์มองมันคืออะไรบ้างคะ
ฟิชเชอร์ชวนให้เราไปหาคำตอบในสิ่งที่งบการเงินบอกไม่ได้ครับ อย่างแรกเลยคือคุณภาพของผู้บริหาร
ค่ะ
พวกเขามีวิสัยทัศน์ยาวไกลแค่ไหน หรือคิดแค่ทำกำไรไปวันๆ 2 คือวัฒนธรรมองค์กร บริษัทนี้เป็นที่ที่คนเก่งๆ อยากอยู่ด้วยหรือเปล่า และ 3 คือความได้เปรียบในการแข่งขันที่ยั่งยืนครับ
แล้วเราจะไปหาข้อมูลพวกนี้มาจากไหนล่ะคะ มันไม่ได้มีบอกในรายงานประจำปี
นี่แหละครับ คือที่เด็ดของฟิชเชอร์ เขาเรียกวิธีการของเขาว่า Scuttlebutt
Scuttlebutt
ครับ แปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คือการสืบเสาะเจาะข่าว แต่มันไม่ใช่การแอบฟังนะครับ หัวเราะ แต่คือการออกไปคุยกับคนในวงการจริง ๆ คุยกับคู่แข่ง คุยกับซัพพลายเออร์ คุยกับลูกค้า หรือแม้กระทั่งอดีตพนักงาน เพื่อให้ได้ภาพจริงของบริษัทที่รายงานประจำปีไม่มีทางบอกได้
อ๋อ พอจะนึกภาพออกแล้วค่ะ นี่คงเป็นเหตุผลที่ทำไมบัฟเฟตต์ถึงลงทุนในบริษัทที่มีแบรนด์แข็งแกร่งอย่างโคคาโคล่ามาอย่างยาวนาน เพราะความแข็งแกร่งของแบรนด์มันเป็นคุณภาพที่ประเมินเป็นตัวเลขยากแต่ทรงพลังมาก
นั่นคือหัวใจของมันเลยครับชาลี มังเกอร์คู่หูของบัฟเฟตต์เป็นคนย้ำเรื่องนี้เสมอ เขาบอกว่าการซื้อบริษัทที่ยอดเยี่ยมในราคาที่สมเหตุสมผล ดีกว่าการซื้อบริษัทที่สมเหตุสมผลในราคาที่ยอดเยี่ยม
ๆ อืม
ซึ่งแนวคิดนี้มาจากฟิชเชอร์เต็มๆครับ มันคือการเปลี่ยนโฟกัสจากการหาของถูก มาเป็นการหาของดี
โอเคค่ะ ตอนนี้เรามีเครื่องมือครบแล้ว ทั้งการวิเคราะห์ตัวเลขแบบแกรแฮม แล้วก็การวิเคราะห์คุณภาพแบบฟิชเชอร์ แต่คำถามต่อมาคือ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าวันหนึ่งตลาดหุ้นทั้งโลกเกิดพังทลายเหมือนตอนปี 2008 ล่ะคะ การมีหุ้นดีแค่ไหนก็คงไม่มีความหมาย ถ้าเราตกใจขายมันไป ซึ่งก็นำเรามาสู่หนังสือเล่มที่ 4 ที่ดูแปลกแยกจากพวกพ้องที่สุดเลย
แปลกมากจริง ๆ ครับ หนังสือเล่มนั้นคือ Stress Test เขียนโดยทิโมธีไกเนอร์ อดีตรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของสหรัฐ ช่วงวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์พอดีเป๊ะ
ค่ะ
เล่มนี้ไม่ได้สอนเลือกหุ้นเลยแม้แต่ประโยคเดียว แต่บัฟเฟตต์กลับแนะนำให้นักลงทุนทุกคนอ่าน เพราะเขารู้ดีว่าโลกการลงทุนไม่ได้มีแต่ขาขึ้น วิกฤตเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คำถามไม่ใช่ว่ามันจะเกิดไหม แต่คือเมื่อมันเกิดเราจะรับมืออย่างไร
มันคือการเตรียมความพร้อมทางจิตใจสำหรับวันสิ้นโลกของการลงทุนอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ใช่เลยครับ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนเรื่องเทคนิค แต่สอนเรื่องวิธีคิดและสติ ภายใต้ความกดดันสูงสุด อย่างตอนที่ไกเนอร์ต้องตัดสินใจว่าจะอุ้ม AIG บริษัทประกันยักษ์ใหญ่หรือไม่ เขาเล่าว่าห้องประชุมเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ทุกคนตะโกนใส่กัน
โห
เขาต้องเลือกทางที่แย่น้อยที่สุด ไม่ใช่ทางที่ดีที่สุด เพราะมันไม่มีทางเลือกที่ดีเลย มันคือบทเรียนว่าในภาวะวิกฤต การยอมรับความจริงที่เจ็บปวดและตัดสินใจอย่างเยือกเย็นสำคัญกว่าการมองโลกในแง่ดีแบบลมๆแล้งๆ
แค่ฟังก็รู้สึกกดดันแทนแล้วค่ะ การตัดสินใจแบบนั้นมันคงบีบคั้นน่าดู มันสอนให้นักลงทุนรู้ว่าในวันที่เลวร้ายที่สุด เราอาจจะต้องเลือกระหว่างแย่กับแย่กว่า
ถูกต้องครับ และมันคือทักษะที่แยกผู้รอดออกจากผู้แพ้ ในยามที่ตลาดพังทลาย ในขณะที่ทุกคนกำลังหวาดกลัวและเทขายทุกอย่างทิ้ง คนที่เข้าใจกลไกของความกลัว อาจจะสามารถยืนหยัดในหลักการของตัวเองได้ หรืออาจจะมองเห็นโอกาสครั้งใหญ่ในชีวิต เหมือนที่บัฟเฟตต์ทำ
การเตรียมจิตใจให้พร้อมรับมือกับพายุมีค่าไม่น้อยไปกว่าการเลือกเรือที่แข็งแรงเลย
ใช่ครับ
สุดยอดค่ะ เราได้เรียนรู้รากฐานจากแกรแฮม ได้เรียนรู้การมองคุณภาพจากฟิชเชอร์ และได้เรียนรู้วิธีเอาตัวรอดในวันวิกฤตจากไกต์เนอร์ และสุดท้ายนี้เราก็มาถึงหนังสือเล่มที่ 5 ซึ่งเหมือนการนำส่วนผสมทั้งหมดมาปรุงให้เราชิมโดยเชฟใหญ่ด้วยตัวเอง The Essays of Warren Buffett
เล่มนี้พิเศษที่สุดครับ เพราะมันไม่ใช่การตีความจากคนอื่น แต่เป็นการรวบรวมจดหมายที่บัฟเฟตต์เขียนถึงผู้ถือหุ้นของ Berkshire Hathaway ด้วยภาษาของเขาเองโดยตรง ข้อดีคือบัฟเฟตต์มีพรสวรรค์ในการอธิบายเรื่องการเงินที่ซับซ้อนให้กลายเป็นเรื่องง่ายๆ การอ่านเล่มนี้เหมือนได้นั่งเรียนกับเขาตัวต่อตัวเลยครับ
แล้วแก่นความคิดสำคัญที่เราจะได้จากหนังสือเล่มนี้โดยตรงคืออะไรคะ
หลายอย่างเลยครับ เราจะได้เห็นการตกผลึกทางความคิดของเขา เช่น หลักการเรื่อง Circle of Competence หรือวงกลมแห่งความเชี่ยวชาญ
อ๋อ
เขาจะย้ำเสมอว่า เราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่อง แต่เราต้องรู้ว่าขอบเขตความรู้ของเราอยู่ตรงไหน และลงทุนเฉพาะในสิ่งที่เราเข้าใจอย่างถ่องแท้เท่านั้น อีกเรื่องที่สำคัญมากคือ ปรัชญาเรื่องการคิดอย่างอิสระ เขาบอกว่าในตลาดหุ้น คุณจะถูกหรือผิดไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามีคนเห็นด้วยกับคุณกี่คน แต่ขึ้นอยู่กับว่าข้อมูลและการวิเคราะห์ของคุณถูกต้องแค่ไหน
พอฟังแบบนี้แล้วภาพมันเริ่มต่อกันเป็นจิ๊กซอว์เลยนะคะ เหมือนกับว่าบัฟเฟตต์ไม่ได้แค่หาของถูก แต่หาของดีในราคาที่สมเหตุสมผล และที่สำคัญคือต้องเป็นของดีที่ตัวเองเข้าใจด้วย
และต้องมีวินัยทางอารมณ์มากพอที่จะถือมันผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดไปให้ได้ด้วยครับ การอ่าน The Essays of Warren Buffett คือการเห็นภาพทั้งหมดนี้ ประกอบกันเป็นปรัชญาที่สมบูรณ์และใช้งานได้จริง มันคือบทสรุปของทุกสิ่งที่เราคุยกันมาเลยครับ
พอไล่เรียงมาแบบนี้ มันไม่ใช่แค่list หนังสือ 5 เล่มแล้ว แต่มันคือเส้นทางการเรียนรู้เลย เริ่มจาก The Intelligent Investor กับ Security Analysis ที่วางรากฐานการวิเคราะห์ที่มั่นคง
อืม
จากนั้น Common Stocks and Uncommon Profits ก็เข้ามาเติมเต็มในมิติของคุณภาพและการเติบโตทำให้การลงทุนมีชีวิตชีวาขึ้น
พอมีเครื่องมือครบแล้ว Stress Test ก็เข้ามาเป็นเหมือนเกราะป้องกันทางจิตใจ สอนให้เรารับมือกับความกลัวในยามวิกฤต
และสุดท้าย The Essays of Warren Buffett ก็คือการกลั่นกรองหลักการทั้งหมดออกมาเป็นปรัชญาที่เฉียบคมจากตัวของบัฟเฟตต์เอง
ใช่ครับ
จะเห็นว่าจุดร่วมที่ร้อยเรียงหนังสือทั้งหมดนี้เข้าไว้ด้วยกัน คือการเน้นย้ำเรื่องการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล และการเอาชนะอารมณ์ของตัวเอง ซึ่งเป็นทักษะที่น่าจะเอาไปใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตเลยนะคะ
แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกงาน การสร้างความสัมพันธ์ หรือการบริหารเวลา หลักการเหล่านี้มันใช้ได้หมดเลย เพราะสุดท้ายแล้วคุณภาพชีวิตของเราก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของการตัดสินใจของเราเอง
จริงด้วยค่ะ และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อนะคะ หากเราลองนำหลักการสำคัญที่เราคุยกันในวันนี้ อย่างเช่นการมองหาคุณค่าที่แท้จริง การมองหาความปลอดภัย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการคิดอย่างอิสระไม่ตามกระแส มาปรับใช้กับการตัดสินใจเรื่องสำคัญอื่น ๆ ในชีวิตที่ไม่ใช่เรื่องการเงิน เช่น การเลือกเส้นทางอาชีพ การสร้างความสัมพันธ์ หรือการเลือกใช้เวลาของเรา มุมมองที่เรามีต่อทางเลือกและความเสี่ยงเหล่านั้น จะเปลี่ยนไปอย่างไรคะ